เอาละครับ วันนี้เราก็มาเจอกัน ในรายการชีวประวัติจากตัวละคร ในเรื่องของ Magi กันนะครับ โดยตัวละครที่เราจะเล่าชีวประวัตินี้นั้น ก็คือเธอชื่อว่าโมเซียนานะครับ เธอเป็นหญิงสาวอายุ 13-15 ปีในณปัจจุบันนะครับ แล้วเธอก็เคยเป็นทาสของจามินมาก่อนนะครับ โมเซียนานั้นได้สืบเชื้อสายมาจากชนเผ่าฟานารินนะครับ เป็นชนเผ่านักสู้ของทวีปแห่งความมืด โดยชนเผ่านี้นั้นจะมีความสามารถในการสูบดมที่ไวต่อกลิ่นมาก มีขาอันทรงพลังและแข็งแกร่ง และก็จะมีทักษะในการต่อสู้ที่เป็นเลิศนะครับ แม้ในตอนแรกนั้นโมเซียนานั้นจะมีสีหน้าที่เย็นชาและดูเศร้าหมอง แต่ว่าเมื่อ โมเซียนานั้นได้ออกเดินทางไปพร้อมกันกับอาลาดินและอาลีบาบานั้น ก็ได้ เริ่มผูกพันและได้เริ่มเปลี่ยนนิสัยของ โมเซียนาให้ยิ้มแย้มขึ้นไปทีละนิดทีละน้อย หลังจากที่ โมเซียนานั้นได้พบเจอกันกับ เหล่าของซิมแบกนะครับ ซิมแบกนั้นได้ให้ภาชนะเครื่องเรือน กับ โมเซียนาเป็น กำไลข้อมือ สีทอง โดยกำไลข้อมือนั้น ชื่อว่าอาโมเซเซล่านะครับ เป็นกำไลที่ ได้รับ พลัง สืบต่อออกมาจากภาชนะโลหะของ อาลีบาบาอีก ขั้นหนึ่งนะครับ โดยโซ่ข้อมือ อาโมเซเซล่านั้นสามารถปล่อยโซ่ออกไปได้ให้ยืดยาวขึ้น และยังสามารถปล่อยไฟไปตามโซ่ได้อีกด้วยนะครับ แต่โมเซียนานั้นจะไม่ค่อยใช้บ่อยนัก เพราะว่าจะทำให้เสียมาโกยแล้วก็ ทำให้ สภาพร่างกายของเธอนั้นจะดูย่ำแย่ลงไปด้วยนะครับ แต่ในการต่อสู้นั้นจะชอบใช้ขามากกว่า ส่วนต่อมานั้นโมเซียนานั้นได้พัฒนาภาชนะของตน โดยมีคำแนะนำมาจาก Magi นะครับ โดยโมเซียนานั้นได้เปลี่ยน จากโซ่ข้อมือกลายเป็น โซ่ที่สวมใส่ตรงข้อเท้าเหมือนกับโซ่ล่าม ที่ใช้เหมือนกับของทาสนะครับ แล้วก็ โมเซียนานั้นได้รู้จักการปรับ มะโกยของตนเองให้ดียิ่งขึ้น ทำให้โมเซียนานั้นสามารถเร่งไฟออกไปตามโซ่ แล้วให้กลายเป็นเหมือน ปีกเพลิงที่ติดกับข้อเท้าของตนนะครับ ใช้บินและใช้ในการโจมตีอีกด้วยนะครับ โดยเพลิงที่สามารถปล่อยออกมานั้นมีความรุนแรงและทรงพลังมาก สามารถ ดูได้จากเหตุการณ์จุดสีดำที่โมโนชูตัสนะครับ หลังจากจบเหตุการณ์นั้น ไปสักพักโมเซียนานั้น ได้พบเจอกันกับมูที่ กลายเป็นผู้นำของจักรวรรดิเลมไปแล้วนะครับ และตามในมังงะ พร้อมหลังจากที่อาลีบาบานั้นได้ต่อสู้กันกับฮาคุริว อาลีบาบานั้นได้พลาดท่าแล้ว จิตของอาลีบาบานั้นถูกส่งไปยังทวีป สีดำนะครับ แต่รูปร่างของอาลีบาบานั้นก็ถูกปรับสภาพให้เหมือนกับตุ๊กตาที่มีขนาดเล็ก แต่ โดยเมื่อเขาถูกส่งไปในตอนนั้นเองนะครับ ความยาวนาน ในการที่อาลีบาบานั้นได้ อยู่ในสภาพร่างนั้นจนกว่าเขาจะได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง นั้นใช้เวลาผ่านนานไปตั้ง3 ปี เมื่ออาลีบาบานั้นได้กลับ มามีชีวิตอีกครั้ง หลังจากที่ ผ่านความตายของเขามานั้น แต่ทว่าโมเซียนาและก็อาลาดินนั้นได้หายสาบสูญไปตามในเนื้อเรื่องของมังงะนะครับ โดยหากข้าอยากรู้เรื่องเพิ่มเติมก็ต้อง ติดตาม อ่านในมังงะเอานะครับ หรือก็อาจจะมี ประวัติของเธอ เป็นตอนที่2ก็ได้นะครับ โดยวันนี้เราก็ เป็นประวัติคร่าวๆหรือเรื่องเล่าอาจจะไม่ละเอียดสักเท่าไหร่นะครับ ก็ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย